นี่พี่น้องแม่สิแกงใส่จ้ะแมงดาแมงระงำแมงอีดฮวกเขียดอีจาจ้ะฮวกลงเด้อพี่น้องบัดนี้ มีตูเด้อจ้ะสุดท้าย เด้อพี่น้อง
จักแซ่บบ่แซ่บเบิ่งโลดพี่น้อง
จิ้วจิ้ว
กล้องเขายามนี้มันมาสองกล้องเลยบ่แม่นว่าพ่อค้าขายกล้องเขาเด้พี่น้องยามบ่ยิ้มมันนี่กล้องน้อยโพด ผู้ตั้งเอามาใหม่กล้องใหญ่กว่าเก่า
เอาถือไว้
เดี๋ยวหวัดดีพี่น้องกัน จ้าหวัดดีจ้า สอนห่วงมาแล้วก็สิมามาล้างน้ำสะอาดออก
โอเคที่จ้าเด้อพี่น้องเอ้ยนี่
แม่น น้องไอ้กับแม่วันศิลไปอาบน้ำอยู่
อ่าโอเคที่จ้าครับล้างไว้ทาเอาพี่น้องมานี่
ล้างแล้วงามงาม
อ่ะลองเบิ่งครับตัวที่ได้เมนูหยังเด้อมื้อนี้เอามีหน่อไม้ส้มกับสายบัวแล้วครับชิงกันมาอยู่นี่
เอ็นสิได้หยังบ่
แม่น
เวลาเสียง
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
มันหยังแน่คือ
ผักอีตูบักทั่วบักพริกปลาผุย
อ่า
เนี่ยมาแกงใส่กันกับปุ่นน้ำอยู่
ว่าข้าวปุ้นก็สิใส่กันบ่
<laughs> บ่กับปุ่นบ่ใส่
ที่ จักแหล้วเอาว่าได้แนวมาแกงใส่กันว่าซั่นเนาะ
แกงกินกับตำบักหุ่งไปสิ
แกงใส่หน่อไม้ส้มติคือ
จักว่า
ว่าสิลงเอาสายบัวแม่ว่าสินว่าแกงใส่หน่อไม้ส้มยาพะนะ
อืมอ่า
กำลังว่าสิเอาสายบัว
ป่านยาคือได้ใส่เสียแดงงาม
โอ้ยที่แรกนะไปเจ้าได้เสียบ่ปุ๋ย
อืม
จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้า
อันนี้ตัวใหญ่โพดเลยได้เสีย เอฟ ซี
โอ้ขนาดเบอร์เอ็ดเด้ ตัวใหญ่โพด
ผาถ้าเป็นสาวอ้อๆเพิ่นเนี่ยพะนะ
เสีย
ผาคือ
โอ้พา
อืมถ้าเป็นสาวซ้ำน้อยเพิ่นเนี่ยว่านี่
เอาอยู่นี่กับสาวคือเก่าเหรอ
วัยรุ่นใส่เข้าไปแล้วโอ้เพิ่นพะนะ หา เนี่ย
ถ้าคนหน่อยแล้วใส่หยังก็คือดอก
อยู่ทงหน้า
อืม นี่ล่ะยิ้มเด้อ
ยาเอามาไป
ยิ้มอยู่ผู้เดียวอยู่ในในบัดนี้นี่ นี่
กบข้าสัก น้ำไม่สมจ้ะ น้ำไม่สมลงก้อนน้ำเดือดเลยจ้ะ เดี๋ยวหวกเขาจังลงทีหลังเพราะว่าหวกมันสุกเร็วอยู่ นี่พี่น้องแม่สิแกงใส่จ้ะ แมงดา แมงระงำแมงอีดฮวกเขียดอีจาจ้ะ อันเด้อพี่น้องกินแกงฮวกลงเด้อพี่น้องบัดนี้ น้ำปลาแดกเด้อพี่น้อง อีกสองทัพพีใหญ่ๆเอามาหมอมันใหญ่จ้ะ จ้ะ น้ำมันลงไป ใส่จังน้อยเสียบ ใส่หลายเสียบหลายคือบ่ปุ๋ยหวาน น้ำปลาจ้ะ ขันหน่อไม้เพิ่นเฮ็ดเค็มมาเฮาก็บ่ต้อง ใส่ปลาแดกกับน้ำปลาหลายจ้ะ ว่าหน่อไม้เพิ่นใส่เกลือจ้ะใส่เกลือมา มาจังน้อยจ้ะ ชิมก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ยังใส่เลยฮะคือแซ่บๆแล้วพี่น้อง <laughs> คือสีแซ่บๆแล้ววันนี้ก็ไปตู้ซะเนาะ มีตู้เด้อจ้ะสุดท้าย อันเด้อพี่น้องพี่น้องเคยกินแกงฮวกใส่หน่อไม้ส้มบ่เนาะ สมัยเก่าสมัย ถ้าเป็นเด็กน้อยพุ่นแหละเนาะ ผู้ใดไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยโดนก็สิบ่ได้กินเนาะ เด้อจ้ะมากินนำกัน แม่มากิน
คือหอมคักแท้เอาออกนะของหอม
หอมก็ซิมเบิ่งกันนะ
เอ้ยหอมห่วยๆคือยามนั้นเฮาอั่น
แต่แซ่บป่ะ พยายามดำหน้า
ดำนาขึ้นมาแหม
<laughs> ดำหน้าขึ้นมาใหม่ๆสอนฮวก ตะกี้เฮาบ่อันนั้นเด้แม่วันศิลป์
เฮาเฮาบ่ได้ซื้อแนวกินแม่น
เฮาบ่ได้ซื้อได้กินแม่นเฮาก็
เอา
ดำหน้าขึ้นก็ไป
เว้ากันเองไหม
ไปหาสอนฮวกพี่น้องสอนฮวกแล้วก็มาแกงแล้วจังกินข้าวกัน
แม่น
คันบ่หาแนวกินก็บ่ได้กินเด้ตะกี้บ่ได้ไปหาซื้อหา
ข้อยเป็นผู้ไปหาได้หยา
อืมยากก็
อัน เป็นเป็นผู้ไปหาบ่เฮ็ดเวียก
บ่ได้ดำนาเป็นผู้หา
อืมบ่เฮ็ดเวียก
เป็นเด็กน้อยก็เป็นซั่นล่ะแม่วันศิลป์เป็นผู้หาแนวกิน
อืม อืม
เป็นจั่งใด
อ้อ
<laughs> เด้อพี่น้อง
ก็เว้าโดนเติบอยู่จะว่าสิพิมพ์
เป่าก่อนติ
แซ่บ บ่ยอด
แซ่บแซ่บแซ่บ
ข้าแตะเว้าอยู่หั่นติ
อืม
ข้อยคือเว้าโดนเติบอยู่มันคือฮ้อนอยู่คือเก่า
มาพี่น้องมาเบิ่งแหน่แซ่บบ่
แต่มา
เอาอยู่ เอาพี่น้อง ไปไป เด้อพี่น้อง แกงหวกใส่หน่อไม้ส้มจ้ะ
ก็ชิมไป
พอแล้ว
เอาละหอมห่วย
พวกนั้นสูตรสีเหนียวเลย อยู่แนวอื่น เอ้ย
ครับ กวาด
เฮ็ดให้เมียก็สิ
จังแซ่บบ่แซ่บเบิ่งรถพี่น้อง
จิ้วจิ้ว
กล้องเขาอย่ามีมันมาสองกล้องเลยบ่แม่นว่าพ่อค้าขายของเขาเด้พี่น้องอย่าบ่ยิ้มมันกล้องน้อยโพด ผู้ตั้งเอามาใหม่กล้องใหญ่กว่าเก่า
เอาถือไว้
ห่วย
เขาเมียวก็เขาอีกที
โอ้ คือบ่ฆ่ากันผู้รู้กันนี่เลย แซ่บๆพี่น้องเอ้ยตามเส้นประกอบอ่อนซะแล้ว
อืมเมีย
น้ำสีอุ้มทุ่ม
เมียตำแซวก็ว่าโลดเห็นบ่มันโดดโคกแล้วเห็นบ่น่ะ
อ่าว่าเป็น ที่มันไม่รุ่นแซ่บแซ่บ ใส่ผ้าไหมล่ะลงวานผู้สาวอยู่เรื่อยเว้ย
ชิม
ขี้มันนอนไม่สม
ปานไม่อิด ตะแสบ
แม่งเห็ดไปให้ ไปชิม
เอาแม่งแกเต่าเข้ามาอยู่กันตะแกง
เดี๋ยว
แกเต่าเข้ากันแม่ง
ยังไม่บับอีก
อืม
เสียบ
อิ่มนี่ประกาศแล้วไปสอนไหมเด้อเสียบ
เสีย
มั้ง
กินแล้วแล้ว
แต่ละส่วนไปสอนเราไป
อืม
บ่อยากกัน <laughs> คือว่าบ่ไป
มาเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับพี่รุ่นครับ อิสานบ้านดงน้อยโอ้ขึ้นเงียบแทบพอดีระเบิดระเบิดอยู่พี่น้องนอนตื่นตื่นไหม พอดีไปอัน
แต่เรากลางคืนบ่ได้นอน
หมู่มาโจโจม
พอดีไปอัน ศูนย์วัฒนธรรมไปขอ ต่อภาษีหนังหรือว่า ต่อแมนวินิทัศน์เพิ่นวินิทัศน์นี่ครับ ก็พอดีไปพุ่นละช่วง สามโมงสี่โมงพอสิแล้วพี่น้อง ก็ขอบคุณ ทีมงานที่เพิ่นอยู่ ศูนย์วัฒนธรรมจังหวัด สารคามก็โอ้ต้อนรับดีครับ
เด้
ขอบคุณหลายๆมามาพี่น้องกินของกันแซ่บๆกันมื้อนี้ เอฟ ซี สุหมองสุบอน
ดีใจบ่ล่ะเพิ่นต้อนรับดี
ดีใจเนาะ
อ่าให้เขาก็มาตลอด
เพิ่นก็
เฮ็ดอันนั้นบ่เป็นแหมเพิ่นเฮ็ดให้บ่ล่ะ
ฮะ เฮ็ด
เจ้
เป็นอย่างมาเป็น
เพิ่นว่า
ได้หยัง
แบบว่าเพิ่นให้โอนผ่านอีหยังน่ะนะ
เพิ่น โอน
แอปบ่
โทรศัพท์
โอน
ผ่านแอป
แอป
ผ่านแอป
โทรศัพท์ติดบ่เป็นแล้ว
วัยรุ่นเราเฮ็ด
<laughs> โอน
สะดอก
บ่เป็น
เงินเด้
อืม
โอนเงินเด้อืม
แม่นแม่น เพิ่นเฮ็ดให้ติ
โอนเงินเขาแม่นให้เขา
อืม
บัดนี้หันคือบ่มีเงินเลยสิโอนเนี่ย
ขอบคุณหลายๆเด้อที่เฮ็
เพิ่นบ่ให้เอา
แม่น
ดให้เราเราเป็นผู้
เพิ่นบ่ให้เอาเงินให้เพิ่นให้โอน
แม่น
แม่นเป็นเป็นอัน
<laughs>
แต่ว่าก็ โอ้ ตำหูผู้ใดตำหูปวดคือปวดหือ
โอ้ย
จำเอง
จับ
เจ้า
ผู้ลังคนผู้ลังคนมัน
ผู้ลังคน
อืม <laughs> บางคน
เออ เราให้เราพี่น้องหิวข้าว
เสียดายยาไปหัวบักหอยมันมา เอาลืมข้าว
หน่วยบ้าปุ๋ย
เสียดายอยู่
อืม
ยังก่อน
หาจิ้มหัวบักหอยเลยหัวหอย
ถิ่มไว้เคยได้กินบ่ล่ะ
เดี๋ยวจะกิน <laughs> เดี๋ยวกินรุ่นกัน
กินที่ร้านอะไรดอก
นี่
มันนี่เฝ้าเนาะ
เอาเอาเขาส่งเขา
เฝ้าเฝ้า
ตำหุ่งก็แซ่บได้นี่
อืม
ยัง
นี่ฮอทดอกอย่างดีแม่น
ฮอทดอก มันบ่สั่นหัวเป็นฮอทดอก
มันต้อง
ฮอทดอก
ฮอทดอกก็ดอกที่ใหญ่ในใครด้วยฮอทดอก ดอกนั้นมันลงเอยเป็นภาษาอังกฤษหมาเด้นั่นเพิ่นเอิ้น
แต่แล้ว
ฮอทดอกว่าซั่น
ไอ้ซ้ำนั่นเมื่อกี้
ฮอทดอก
อันนั้นเมื่อกี้น้อยสันพอดี
อ๋อพอนี้ก็มุนๆนี่ติ
นะ
สดฮ้อนๆก็ตำบักหุ่งเผ็ดๆบัดนี้
ไปเป็นดีเดียว
อื
พี่น้อง
มแกงหน่อไม้อ่อนๆ มาตำหุงเผ็ดๆเอากันคัก
กัน
น้องใหม่
เอฟซี เอฟ ซี เด้อพ่อเพิ่นเนาะเพิ่นว่าโอ้
โอ้
หมู่เพิ่นอยู่ในนั่นล่ะ
วัฒนธรรม
แม่น
เอาขึ้นมาบ้านตอนนั้นติ
แม่น
อืม
มาเด้อมากินแกงฮวกเด้อจ้ะเพิ่นกินเป็นบ่บุล่ะ
ตอนเพิ่นมาตรวจอันหยังก็ตอนเพิ่นมาตรวจบ่อนสถานที่เนาะ
มาตรวจ
เทิงตำรวจจังว่าหยังเป็นหยังแล้วว่ามัน
มา ในบ้านลงหน่อยบ้านเป็นหยัง <laughs> ตำรวจก็มา
เออ
มาหลายติปู
แซวแซว
หลายแล้ว
โอ้ยรถตู้แต่ว่ารถตู้
ตำรวจสี่คนห้าคน
เฮาไปไสเฮาคือบ่
ก็ยัง
สี่ท่านห้าท่าน
เห็นว่ะ
แซวแซวอยู่
สี่หาขั้น
เฮาไปไส
แม่น
จักแล้ว
เทิงรถตู้เทิงตำรวจ
แม่มันกิน
พวกเขาไปเฮ็ดคลิป
เป็นไทบ้านมาส่องเบิ่งหรอ
ตำรวจเล่น เขาเจ้าว่าโอ้ตำรวจมาจับวัยรุ่นบ่เนาะรถเต็มเฮียนมีแต่หวย
มาจับอิสานบ้านดงน้อยเนาะ รวยรวยมากเนาะ
เพิ่นต้องมาจั่งซั่นเด้
แม่น
ไปตรวจหม้องใดเพิ่นต้องไปจั่งซั่น
ไปเป็นทีม
แม่นสี่หาขั้น
ลงรถยางรวยรวยมาซ้ำ
ตั้งแต่เกียม เพิ่นมาจั่งซั่น
เทิงพวกอันทางทางอบตนี่ก็รองนายกแน่ ทางอำเภอแน่เพิ่นก็มา
ตำบลน่ะ
แม่น ตำบลเสือโกก
เพิ่นได้ฟังเส้นสี่คนหาคนจังผ่านว่าจั่งซี้
ไป ไปก็อบรมเกี่ยวกับหนังนี่ละ ไปได้ทั่วราชอาณาจักรเพิ่นก็ว่าอยู่แต่ว่า
ว่าถ้าเพิ่นจ้าง
มาแล้วคนจ้าง
แม่น
งานหาไปบ่ที่นี่
ไป
เออ
แม่น
หานี่เด้อ
หาไปหยัง ไปจ้างไปใช้เบิ่ง
หาสายเบิ่งซื่อๆ
ขึ้นขึ้นบ้านใหม่นี่ว่าเตี้ย
ใช้เบิ่งซื่อๆ
บ่ว่านเขาแล้วฉลอง
เบิ่ง ซื่อๆโกโก้เนี่ย
แต่ร้องบ้าน
อืม
จะร้องบ้านเขาจะบ้าปุ๋ย
เขาแล้ว เฮ็ดบ่ทันแล้วเด้
อืม
แต่ค่าน้ำมันมันแพงเดี๋ยวนี้มันก็สิธรรมดาล่ะเนาะ
บ่เป็นหยังข้อยไปโจมเอาก็ได้
ค่าหนังบ่ได้ ห่วย
เฮาใช้อยู่นี่เปียงอย่าเดินนี่เปียง
แม่แม่มึงว่าอยู่โอ้ยมันสิจ้างหนังมาเบิ่งซะหนอพอนี้พอรุ่นมันน่ะ
มือแม่แม่มา
อืม
แล้วว่าเราบ่ได้เบิ่งหนังกลางแปลงจักเที่ย
ยี่สิบสามสิบปีแล้วหรอวะ
เราซื้อหมวกฝากไม้เบ้าปุ๋ยเราเด้ อันใบละพันห้า
โอ้
อืมได้แต่
ใส่อยู่บ่หัวเวินเวินถึงบ่เก็ต
บาปุ๋ย ให้หอนำเนี่ยบาปุ๋ยได้หอปัญหา
จับขาไว้เป็นตัวนี้เนาะ
เขาบ่ซั่นแล้ว มันสิได้ใส่บ่ยามมันเก่า
แต่ว่ามัน
เอาไปในตู้เนาะเตี้ย
แต่ว่ามันบ่ทันฮอด
นะ
ก็ผ้าไหมกี่เนาะ ใส่บุญกันสิไปบุญจังได๋เอาผ้าไหมเอามานุ่งเด้ตะกี้
แม่นบ่
หอปัญหามาใส่สอนใจจ้างเลย จะใส่แบบบุญตัวเฮา
ใส่เบลบุญ
อืม
ใส่เราบ่บ่เห็นหอดทางยางบ่เนี่ยมันคุ้มไร มืดตึ๊บบ่ติ
พวกตาเตะๆอีกดินั่นแหละวัยรุ่นเขากำลังเห็น แซ่บคัก
แซ่บพี่น้อง
นะ
บอกเรื่องวัยรุ่น
มาเด้อจ้ะ
มื้อวันเกิดน้องแตกเมื่อยแม่ตู่ก็เป็นวัยรุ่นม่วนแหมม่วนนำ
เนาะ บ่
<laughs> ม่วนนำลูกนำหลาน
แต่เด็กหน่อยมาสิบแปดสิบเก้า
นั่น เบิ่งดีแหมวัยรุ่นเบิ่ง
ยี่สิบคน
นั่น
เป็นตาฮักตาอ้อแต่แอจังซี่แหม เบิ่งอันเนี้ย
ก็ ก็ปานนั้นรถเหมือนน้ำมันห้วยทางมาอีกเจ็ดพันมันเนาะ
เป็นสาวเป็นบ่าวขึ้นใหม่เนาะเด็กน้อยกำลังม่วน
คิดพ่อสมัยจะเป็นสาวเลยทีมีตัว
เอาน้องมานำมา
สมัยตะกี้
มั่วรุ่นน้อง
บ่บ่มันคนละสมัยแล้วบ่ปุ้ยสมัยแต่กี้มันแบบบ่มันโบราณอยู่เด้
วัน มันไม่รถที่ไปด้วยสมัยเนี้ย
แต่ว่ากันนั่นเนาะเด็กน้อยเขาก็ม่วนของเขาเนาะ
แม่น
สมัยโบราณแต่กี้
แซวแซว บอกกันม่วนแซวแซววะข้าคือตัวเด็กน้อยมื้อนี้ซั่น
อันจังกี้นั่นไปเบิ่งหนังเบิ่งหมอลำย่างไปเด้บ่ปุ้ย
ย่างเจ้
มันสิหังมวน
แม่นแจ้งแล้วก็ย่างลัดทุ่งมาเป็นหมู่กันแหม ผู้ใดมีผู้บ่าวก็ย่างเว้ากันมา
เนี่ยผู้ใดผู้มีผู้เบ้ายางแล้วผู้ฟ้องไม่ว่าติ
บ่เป็นหมู่กันแซวแซว
เดี๋ยว
ผู้ใดบ่มีกะ
มา
งานน้ำกวนหมู่
เบิ่งเขาหักกันพี่น้อง
บ่สมัยเก่า
แน่
สมัยเก่ามันเป็นจังซั่น
เอาเบิ่งเขาหักกันก็สิสมัครน้ำแกง
บ่สมัยเก่ามันเป็นจังซั่นแหมไปเบิ่งหนังเบิ่งหมอลำย่างเอา
หมู่บ่มีก็คิดข้างหมู่เบิ่งเขานี่เบิ่งเบิ่งเขาเบิ่งเบิ่งติ
ย่างเอาเด้
เดี๋ยวสิมีดอก
น้ำยาเพิ่ง
มันเสียกวบไก่ไก่ขันย่างเอา
โอ้แซ่บ
เอ้าโอ้ยก็ปุ่นอยู่นี่ก็มียังไกลๆแต่
ผู้ใดบ่มีผู้บ่าวนำหมู่อยากกินปลาหมึกกับเฮ้ยไปบอกว่ามึงซื้อปลาหมึกมากินแน่ว่า
โอ้ บ่มีผู้บ่าว
มีผู้บ่าว
ปลาหมึกเด็กๆกับปลากับตำหุ่งเนาะยำหนัง
ประสบการณ์จริงเนี่ย
อืม
เอ้ามันจะเข้าอีก
นั่นเป็นหยัง
หึ
สมัยเก่าสมัยใหม่นี่บ่มีผู้ย่างดอกขี่
อืม
เดี๋ยวผู้ใดนั่งตีถึงหน้าเต็มๆเลยเนาะ
มอไซค์ มันเล็กๆเล็กน้อยก็ขี่เป็นหมดเดี๋ยวนี้มอไซค์
อย่าบอกเรียงอันนางเถอะมีประวัติ
อืม
หลอดผ้า
อืม
<laughs> ไปหลอดลักหลอดเขาเพิ่งของเพิ่น
บ่มีบัตรบ่มีเงินเตี่ย
ว่ามีเงินซื้อบัตร
มีเงินซื้อบัตรเลย
เนาะ
มันจะบอกว่ามีสิบบาทก็อยากให้ผู้สาวเนาะ
แน่ไปกับผู้สาวได้นี่
กับผู้สาวนั่นแหละ
อืม
แน่
ประมาณนี้
ซื้อให้ผู้สาวแล้ว
เออผู้สาวไปเข้าไปก่อนคือบ่เข้าไปพบกันบ่ถามหมู่ก่อนนั่นเด้อ
แต่ของบ่มีเงิน
ไปเจ้าก็รถติ
อืมจะได้
สิแท้พอให้ตั้งแต่ขาห้องเจ้าของผู้เดียวเนาะ
แม่ของเจ้าของผู้เดียว
<laughs> สลายผู้สาว
ลายผู้สาวตัว
สาธุ
คือบ่เสียสลายข่อยจักเสียเนี่ย
เจ้าของเลยอะ
กินข้าวอิ่มบ่มึง
<laughs> ก็ไปไปเบิ่งหนังน้ำเจ๊กเตี้ย
บ่ปุ๋ยว่าเนี่ยเจ้าเป็นคนมีเงินว่าจังซี่แหม
แม่นตอนเขา
ก็เลยไปซื้อให้เจ้าเตี้ย
มีเงินใส่
ตอนเขาก็ได้พอกัน
อืม แล้วเจ้าบ่ทันเกิดพุ่นว่าติ
ที่เขาไปแล้วไปถ่ายอยู่หันอยู่นี่ได้อบัดนี้เออเขาไปใส่กระซ่ามันก็คอยได้เข้าไปปะนะ
เออ
ประตูเตือประมาณสามชั่วโมงหมดแล้วปะ
เว้าก็เว้ายามอื่นอย่ามาเว้ายามกินข้าว
ศูนย์ศูนย์
กินบ่อิ่ม
มันกำลังแสบ
ปานนี้ก็สิเขาไปนั่งบ่เอาอยู่หม่องไสนอกก็สิบ่พอก็สินำหาเอาซะนอกว่า
คิดว่า
มุดพาเข้าไปวัยรุ่นไปพ่อมือพอดีเอาเจ้าคือมาจังซี่ปะนะบ่สิมาถามว่าลูกศิษย์หรือปลาหมึกนะ
อืม บ่มีวันนี้บ่
ออกมาปองใหม่โอ
เขาจะว่าเขาจะว่าผู้เบ้ารอดผ่า
้ เออ
โอ้ยเนาะ
เอาเจ้าคือมาจังซี่ว่าไปพ่อมันเขานางพอดีเจ้าคือมาจังซี่เจ้าคือ
บ่สิเบิ่งหมอนวนคนหลายๆวันบ่อยขึ้นไปคนบ่เห็นวันตัว
เว้ ยเออพอดีมันไปยืนอยู่หันซ้ำบานเนี่ย
อืม
ข้อยสิย่างมาข้อยอยากอายข้อยเลยลัดมานี่
โอ้ยอยากอายเขาว่าไง
ข้อยย้านบ่พ้อเจ้า
มึงเด้อกูมุดเข้าไปนี่ไปคักแล้วเด้อจอบอยู่สามชั่วโมงเนาะ
เห็นคนที่หลายๆเดี๋ยวไปพ่อดิ
แม่น
มันมีประวัติมันมีประวัติ
เสียงสวนนี่ว่าติ อืม
หันว่าบ่พอจำทายางเอาเจ้าของมาแต่เหิงพอได้ว่าพูดมาแต่โดนแล้วพอได้ว่าอยู่เด้อ
น้ำหาเจ้านี่ติ
แม่นมวนเข้าไปไปพ่อมาพอดีรอดพา
อืม
เอาเจ้าคือมาจังซี่บ่นะบ่ว่าสิมาถามว่าลูกศิษย์หรือปลาหมึกซั่นเนาะ
วันนี้สิได้หยังซื้อให้เขาอยู่นั่น
กลับขึ้นคือเก่า อย่าไรผู้สาว
กลับขึ้นตัว หาทุ่มบ่มีเงินก็ได้ไปขอน้ำบายอยู่น้องคู่โคกพุ่นแหล้ว
อะไรตัวเตี้ย
อืม
อืม
คักแน่ เขาบอกว่าให้เว้ายามอื่นว่ะ
ครับตัวบ่มี
แต่แต่ว่าข่อยบ่เครียดดอก
ครับ
ข่อยสิกินจนอิ่มพุ่นล่ะจั่งเครียด หิว
จำเกียก่อน
อิ่มแล้วบ่เลยเจียดเนี่ย
แล้วนี่เกียเอาไว้ก่อน
แม่น
ถ้าไปกิน
หิวอยู่
อันมื้อแลงชำระ มื้อแลงชำระแทน
แม่ มันใกล้ค่ำมาละติ
เมื่อกี้บ่ได้ลูกชิ้นกับปลาหมึกเปิดกระอย่างเขาด่าเนาะ เสีย
บอกตัวเตี้ย
เสียศักดิ์ศรีตัว
เดี๋ยวขอบคุณแฟนครับสมองสมบัติแล้วครับที่ติดตามก็ขออยู่ดีมีแรงสุขทุกคนครับคลิปต่อไปเบ้าปุ๋ยจะบอกนิท่านดีๆประสบการณ์ที่ผ่านมาครับคลิปนี้มื้อนี้พออยู่รุ่นบอกทีมงานครับสวัสดีครับ
ยินบ่ ตัวเฮ้อเฮ้อไป
สวัสดีครับก่อนสิบ่ได้กินเนาะแม่สมพี่น้อง <laughs>